สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 28 กันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านฉบับเต็มได้จาก หนังสือพิมพ์แนวหน้าครับวันนี้ เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มเรื่องราวของคดี Forex 3D หรือจะเรียกว่า 3D ก็ได้แต่ว่าในที่นี้ขออนุญาตเรียกว่า 3D กันแล้วกันนะครับเพื่อความเข้าใจกัน หัวข้อที่ให้ไว้คือขุดรากถอนโคนความโลภนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ คดีแชร์ Forex เนี่ยนะครับโด่งดังอื้อฉาวขึ้นมาก็เพราะว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งดาราทั้งนักร้องและก็คนในแวดวงบันเทิงทั้งหลายนะครับ ประการที่ 1 แชร์ Forex ที่ว่านี้เนี่ยคือการอ้างว่านำเงินจากผู้ที่สนใจลงทุนเนี่ยไประดมกันมาตั้งแต่คนละ 50,000 ถึง 60,000 บาทแล้วก็บอกว่าจะนำไปเทรด Forex เป็นการซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับแล้วก็การันตีผลตอบแทนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเพียงแค่ให้สมาชิกเนี่ย ไปหาลูกทีมมาร่วมเป็นเครือข่ายโดยจะมีค่าคอมมิชชั่นให้ 5% หรือว่าร้อยละ 5 จากกำไรของลูกทีมด้วยนะครับ เช่นอย่างนี้ครับ ลูกทีมที่หามาเนี่ยได้กำไรมา 5,000 สมาชิกก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มอีก500 บาทนะครับแล้วก็โม้บอกว่าทีมงานเทรดเก่งที่สุดในโลกมีการคาดการณ์การขึ้นลงของสกุลเงินตราต่างๆทั่วโลกได้อย่างแม่นยำเพียงแค่คุณโอนเงินเข้าไปในบริษัทก็จะได้รับผลตอบแทนประมาณ 10-15% ทุกๆเดือนนี่เป็นประการที่ 1 ประการที่ 2 ครับ กลุ่มจำเลยเนี่ยถูกดำเนินคดีนำโดยนายอภิรักษ์โกธิ ผู้บริหารของแชร์ Forex ที่ว่านี้นะครับพฤติการโดยสรุปเป็นอย่างนี้ครับ กลุ่มจำเลยเนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการซื้อขายหรือว่าเทรดเงินตราต่างประเทศจริงตามที่กล่าวอ้างเอาไว้ และธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังไม่เคยมีการออกใบอนุญาตให้กับบุคคลหรือให้กับนิติบุคคลใดนิติบุคคลหนึ่งเพื่อให้บริการลงทุนโดยเก็งกำไรจากการซื้อขายหรือว่าการเทรดอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศในประเทศไทยอีกด้วย จำเลยทั้ง 19 คนเนี่ยนะครับ ได้อาศัยโอกาสจากความมีชื่อเสียงของตนเองหรือว่าจากความน่าเชื่อถือที่ตนเองเนี่ยเป็นดารา เป็นนักแสดงเป็นนักร้อง เป็นบุคคลในวงการบันเทิงเป็นบุคคลในวงการสังคมชั้นสูงหรือว่าไฮโซรวมถึงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศไทย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ในลักษณะของการแบ่งหน้าที่กันทำและเมื่อจำเลยทั้ง 19 กับพวกเนี่ยได้รับเงินจากประชาชนซึ่งเป็นผู้ร่วมลงทุนเอาไปแล้วก็ได้นำเงินจากประชาชนรายนั้นหรือว่ารายอื่นๆมาจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนหมุนเวียนให้กับประชาชนพูดง่ายๆก็คือการเอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่านั่นแหละครับ ผู้เสียหายจำนวนทั้งหมด 9,824 คน มีการกู้ยืมเงินรวมกันเนี่ยมีความเสียหายรวมทั้งหมด 2,489 ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดจำเลย ซึ่งตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำได้เดินทางไปยังห้องพิจารณาคดีนะครับสื่อรายงานข่าวบอกว่าพิงกี้ซึ่งเป็นหนึ่งในดาราสาวชื่อดังแล้วก็เป็นหนึ่งในจำเลยเนี่ยตัดผมสั้นเทียมบ่า ไม่สวมใส่รองเท้าเดินจูงมือมากับแม่พร้อมกับชูมือทำท่าสัญลักษณ์โอเคให้กับผู้สื่อข่าวได้เห็นกัน ขณะที่จำเลยยังมีสิทธิ์นะครับในการที่จะสู้คดีในชั้นศาลยังไม่ถูกพิพากษาว่าเป็นผู้กระทำผิดแต่อย่างใด ส่วนข้อหาหลักๆเนี่ยก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและก็ข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนนี่เป็นประการที่2ประการที่3ครับ ยอดหรือว่าจำนวนผู้เสียหายที่ลงทะเบียนเฉลี่ยทรัพย์เอาไว้กับปปง.ซึ่งมีจำนวน 7,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ จำนวนผู้เสียหายจริงอาจจะมากกว่านี้ก็ได้พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าหากปปง.ติดตามยึดอายัดทรัพย์สินกลับคืนมาได้เนี่ยก็จะดำเนินการนำเอาทรัพย์สินนั้นแหละครับกลับมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นี่เป็นประการที่3ประการที่4ครับ คนที่โดนโกงไปเนี่ย ไม่ควรจะอายหรอกครับแต่คนที่ร่วมกันโกงเขาเนี่ยหรือว่าช่วยคนอื่นโกงเนี่ยคนพวกนี้แหละควรจะละอายกัน เคนโดเกรียงไกรมาศซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ออกมาเปิดโปงได้เปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะครับบอกว่าตอนนี้รู้หมดแล้วล่ะครับว่าดาราคนไหนบ้างที่ได้เงินไปแล้วแต่จะไม่ขอเอ่ยถึงกันแล้วกันเพราะหวั่นว่าจะไปกระทบกันทั้งวงการนะครับส่วนที่เป็นข่าวก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วส่วนคนที่ได้รับเงินไปเนี่ยผมก็รู้มาแหละแต่ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงกันแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสิทธิของคนทุกคนที่เลือกในการที่จะเงียบเอาไว้ก่อนหรือเลือกที่จะออกมาพูดก็ได้แต่คนบันเทิงโดนผลกระทบเยอะมากครับ นี่แหละครับเคนโดบอกเอาไว้อย่างนี้ สารส้มบอกว่าดาราก็ตามคนในวงการบันเทิงก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าถูกโกงแล้วแสดงตนให้ความร่วมมือกับกระบวนการยุติธรรม ถ้าทำแบบนี้มันก็สมควรนะครับที่จะได้รับคำชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเกิดเป็นดาราที่มีชื่อเสียงแล้วถูกโกงจากนั้นเนี่ยก็ตามน้ำไปเรื่อยรับเงินจากผู้บริหารเพื่อให้ปิดปากหรือเป็นคนที่ร่วมหากินกับผู้บริหารไปด้วยก็เลยปิดปากแล้วก็กบดานถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพฤติกรรมมันก็ไม่ต่างไปกับการพายเรือให้โจรนั่งนั่นแหละครับหรือว่านั่งเรือที่โจรพายก็ได้นะครับแล้วแต่จะมองกัน ร่วมเรือไปปล้นกับโจรแม้จะนั่งรออยู่บนเรือเพื่อแบ่งผลประโยชน์อันได้มาจากการปล้นเนี่ยดาราคนในวงการบันเทิงหากมีพฤติกรรมเยี่ยงนี้ก็สมควรที่จะต้องละอายแก่ใจตัวเองนะครับเพราะว่ามีส่วนทำให้ประชาชน ได้รับความเสียหายต้องมีชีวิตเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นและยังใจดำเห็นแก่ตัวลอยหน้าลอยตาในสังคมซึ่งนับว่าเลวร้ายมาก ประการที่ 5 ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับบอกว่าตามกฎหมายควบคุมการแลกเปลี่ยนเนี่ยการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเงินตราต่างประเทศเนี่ยต้องทำกับผู้ที่ได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเท่านั้นนะครับ เช่นธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทหลักทรัพย์ ซึ่งประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th นะครับ สารส้มบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยมีการให้ใบอนุญาตกับบุคคลหรือนิติบุคคลที่ไม่ได้เป็นธนาคารเลย หรือไม่ได้เป็นบริษัทหลักทรัพย์ในการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทางอินเทอร์เน็ตเลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้ใดก็ตามเนี่ยให้บริการดังกล่าวในประเทศไทยก็ต้องถือว่ามีความผิดตามกฎหมายควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่อนุญาตนะครับให้มีการโอนเงินไปต่างประเทศเพื่อชำระธุรกรรมซื้อขายเงินตราต่างประเทศหรือว่า Forex ในเว็บไซต์ต่างประเทศ การฝ่าฝืนเนี่ยจะเป็นความผิดตามกฎหมายควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน เพราะฉะนั้นบุคคลที่แนะนำหรือโฆษณาเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาซื้อขายเงินตราต่างประเทศหรือว่าการเทรดค่าเงินโดยไม่ได้รับอนุญาตก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายว่าโดยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนได้นะครับ